อันเนี้ย เอ้ย เดี๋ยว เละ เละเทะ อันนี้เละเทะหมดเลย เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไปได้ไง What the fuck เข้า cutscene วะ What
レイブン、通信は聞こえてる？
ตีหรือเปล่าเรเว่น
目標を確認したわ。
จะพบเป้าหมาย
あれがあなたを語る傭兵。
หารับจ้าง ที่เอาชื่อของนายไปเดี๋ยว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  เฮ้ย ตัวจริงเหรอ
見せてもらいましょう。
ดูซิว่ามันจะปีนไปได้ไกลแค่ไหน เอาแล้ว
借り物の翼でどこまで飛べるか。
จากปีกที่ ยืมคนอื่นเข้ามาน่ะ โห เชี่ยขนลุก